ในที่สุดชัยชนะนัดแรกของเกมลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของลิเวอร์พูลก็ได้เกิดขึ้นแล้วครับ พอเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเพิ่งบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ สาม ประตูต่อหนึ่งเพราะทางหงแดงครับฟอร์มฝืดมาหลายเกมในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งพอได้ลงเตะกับทางสเปอร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเสร็จครับ ในวันนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราก็ต้องทำศึกพรีเมียร์ลีกอย่างต่อเนื่อง โดยการบุกไปเยือนทีมดังจากลอนดอนอีกหนึ่งทีมนั่นก็คือขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยที่เกมในนัดนี้ครับจะเป็นเกมแมตช์ที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลของทั้งคู่ โดยที่เกมการแข่งขันนั้นจะมีขึ้นในสนามลอนดอนสเตเดียมหรือโอลิมปิกสเตเดียมของทางเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีปัจจุบันเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับรั้งอยู่ที่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนน โดยแข่งไป ยี่สิบ เกม ชนะ สิบ เสมอ ห้า และแพ้ ห้า มี สามสิบห้า คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลของพวกเราครับหลังจากที่เพิ่งชนะสเปอร์มาก็แข่งไป ยี่สิบ เกม ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด และแพ้ สาม มี สามสิบเจ็ด คะแนน แล้วก็อย่างที่เห็นว่าอันดับของทั้งคู่นั้นอยู่ติดกันเลย โดยที่ลิเวอร์พูลนั้นมีแต้มมากกว่าเวสต์แฮมเพียงแค่ สอง คะแนน นั่นจึงทำให้เกมในกรุงลอนดอนเกมนี้ดูจะมีความหมายต่อทั้งคู่เป็นอย่างมากแล้วเช่นเคยครับว่าก่อนที่เกมการแข่งขันนั้นจะเริ่มต้นขึ้นทางช่อง Liverpool Today จะพาทุกคนไปวิเคราะห์และดูถึงภาพรวมก่อนที่เกมนั้นจะเริ่มต้นขึ้น รวมถึงคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนาม เอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ Head to Head หรือการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยโดยสถิติการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับทางลิเวอร์พูล ห้า เกมหลังสุดครับจะไล่ตั้งแต่ปี สองพันแปด มาจนถึงปี สองพันยี่สิบ ซึ่ง ห้า เกมที่ได้กล่าวไปเป็นการพบกันในลีกทั้งหมด โดยในวันที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันสิบแปด เป็นทางลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ถล่มเวสต์แฮมไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ในปี สองพันสิบเก้า เวสต์แฮมได้เล่นในบ้าน พวกเขาสามารถเปิดบ้านเสมอกับทางลิเวอร์พูลได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ถัดมาในช่วงปี สองพันยี่สิบ ครับ พวกเขานั้นเจอกันถึง สาม เกม โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบ เวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้ต่อทางลิเวอร์พูลไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ต่อด้วยวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ สาม ประตูต่อสอง และในเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เพิ่งเกิดไปในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับ โดยเป็นช่วงเลกแรกที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ห้า เกมหลังสุดที่ผ่านมานั้นเป็นทางหงแดงที่ทำได้ดีกว่าขุนค้อนเพราะสามารถเอาชนะได้ถึง สี่ จาก ห้า เกม และเกมเดียวที่ไม่ชนะนั้นก็เป็นเพียงแค่ผลเสมอเท่านั้นเองแหละครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆใน สอง นัดที่เพิ่งเจอกันล่าสุดเนี่ยทางหงแดงเอาชนะขุนค้อนได้ก็จริง แต่ก็เป็นการเฉือนเอาชนะเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นต่อมาครับเรามาดูกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันต่อเลย ในเกมนัดที่ผ่านมาสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดพวกเขานั้นทำได้ดีครับหลังจากที่บุกไปชนะคริสตัลพาเลซถึงเซลฮัสพาร์คได้ สอง ประตูต่อสาม และแถมผลงานก่อนหน้านั้น ห้า เกมครับพวกเขาสามารถคว้าชัยได้ทั้งหมดรวมทุกรายการไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะทางด้านของเอเวอร์ตันในเกมลีกและก็สต็อกพอร์ตใน เอฟ เอ คัพ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ เอาชนะเวสต์บรอมวิช สอง ประตูต่อหนึ่ง แถมยังเปิดบ้านถล่มดอนคาสเตอร์ใน เอฟ เอ คัพ สี่ ประตูต่อศูนย์ได้อีกด้วยครับส่วนในด้านการซื้อขายครับหลังจากที่มีข่าวอย่างยาวนานครับเวสต์แฮมก็ได้เลิกเปิดตัวเจสซี่ลินการ์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัญญายืมตัว และก่อนหน้านั้นครับพวกเขาก็เพิ่งทำการปิดดีลทางด้านของซาอิดเบนรามาหลังจากที่ยืมตัวมาจากเบรนท์ฟอร์ดเมื่อช่วงต้นซีซั่นอีกด้วยและนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บนอกจากมาเธอร์มาซวนกูก็ไม่มีคนอื่นแล้วครับซึ่งก็เป็นที่คาดกันว่าเดวิดมอยน่าจะจัดตัวเดิมที่พบกับคริสตัลพาเลซเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำโดยนายด่านชาวโปแลนด์อย่างลูคัสฟาเบียสกี้แนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับทางขวาเป็นทางด้านของวลาดิเมียร์คูฟาวคู่เซนเตอร์ในเกมนี้ใช้เคกดอลสันยืนจับคู่กับอันเจโลออกปอนนาส่วนแบ็กซ้ายครับเป็นทอร์แคนเวลส์ขยับขึ้นมาสองมิดฟิลด์ตัวรับครับมีดีนแคนไลยืนจับคู่กับทางด้านของโทมัสซูเซกสามมิดฟิลด์ตัวทำเกมมีจารอดโบเว่นซาอิดเบนรามาแล้วก็ทางด้านของปาโบโฟนาลส์ส่วนหน้าเป้าหนึ่งเดียวของพวกเขาครับมิเกลอันโตนิโอตัดภาพมาทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับเกมนัดที่ผ่านมาเพิ่งกลับมาคว้าสามแต้มสำคัญได้นั่นก็คือการบุกไปชนะทอตแนมฮอตสเปอร์ได้หนึ่งประตูต่อสามส่วนผลงานก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงครับว่าย่ำแย่มากๆไม่ว่าจะเป็นการแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามประตูต่อสองแพ้เบอร์ลี่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเสมอกับแมนยูศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วถึงแม้ว่าเกมที่พบกับสเปอร์ครับจะสามารถคว้าสามแต้มมาได้ก็จริงแต่ก็ต้องเสียเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักอย่างโจเอลมาติปไปอีกรวมถึงในเกมนี้ก็ยังไม่มีฟาบินโญที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อนั่นจึงเป็นที่คาดกันว่าในเกมนี้เยอร์เกนคล็อปน่าจะจัดทีมมาในระบบเดิมนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นำโดยผู้รักษาประตูชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์แนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับทางขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์น่าจะใช้ทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันจับคู่กับนาธาเนลฟิลิปส่วนทางด้านซ้ายครับเป็นแอนดี้โรเบอร์สันสามมิดฟิลด์ตัวกลางประกอบไปด้วยทางด้านของเตียโกอาคันทาร่าจอร์จินิโอไวนาดุมแล้วก็เคอร์ติสโจนส่วนสามหน้าเป้าครับโมฮัมเหม็ดซาลาโรเบโตฟริมิโนและซาดิโอมาเน่และจะมาปิดท้ายด้วยการคาดการผลการแข่งขันในเกมนี้ว่าจะจบลงยังไงนะครับถึงแม้ว่าสถิติที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนั้นจะดูเหนือกว่าเวสต์แฮมอย่างชัดเจนแต่พอย้อนกลับไปดูห้าเกมหลังสุดของเวสต์แฮมครับพวกเขานั้นชนะรวดถึงห้าเกมซึ่งสวนทางกับลิเวอร์พูลครับที่ฟอร์มนั้นตกมาและเพิ่งจะมาดีในนัดล่าสุดนั่นจึงทำให้ในเกมนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเสมอกับเวสต์แฮมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับ Liverpool Today ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Liverpool Today กันด้วยนะครับ สวัสดีครับด้วย